เรียบร้อย โอ้ ลงหน้าถนนเลยพี่น้อง เดี๋ยวทางลงให้เรียบร้อย มีสโหนแดงแน่แกม มาพี่น้อง เอาหุ่นออกบ่เบิด ก็ว่ามันเบิดคักแล้วก็ มันใหญ่ที่หลังพี่น้อง หลายๆก็บ่ไหวแค้น รถเกี่ยวกับแค้นได้พี่น้องคันสโหนแดงหลายๆรู้สึกว่าจะเหนียว เครื่องที่ตอกออกมันก็ออกบ่ดี บ่โดนพี่น้อง ที่ไร่เดียวกับประมาณ10 กว่านาทีเท่านั้นพี่น้อง รวดเร็วทันใจ มันยุคทันสมัยเนาะพี่น้อง ก้าวให้ทันยุคเทคโนโลยี เกี่ยวมือผมบอกพี่น้องโอ้ย สองคน ดำอยู่สองมือคนแล้วผู้ขา จักสิแล้วบ่แล้วเด้อสองมือ อันนี้เรียบร้อยนี่ ใช้เวลา10 นาที หน่อยๆพี่น้อง มาแล้วพี่น้องข้ามไปวิ่งไม้แล้วกำลังจะข้าม โอ้นั่งสบายครับเนาะ <laughs> ที่หน้า ฝากถนนมันจะมีอยู่สองวิ่งพี่น้อง เขียวยางถนนตัดผ่านเนาะ เขียวแน่ที่มากก็บ่เป็นหยัง อำนวยความสะดวก การคมนาคมขนส่ง เรื่องสินค้าเกษตรมันก็สะดวกขึ้นพี่น้อง เปิดการสองวิ่งนี้แล้วก็ที่ข้ามไปอีกคนละฝากถนนเนาะพี่น้อง ทีนี้ยาวเลย ยาวจนหอดหนองสลัดใจพุ่นล่ะพี่น้อง ใช้เครื่องมืออลังการการก่อสร้าง นี่กำลังปั้นกันพี่น้อง ไปซ้ายไปขวา เดินหน้าถอยหลัง การ control การหน้าการหลัง ปีนี้หมูรู้สึกว่าสิอึด บ่ดกบ่หนาคือคุปีพี่น้อง จักว่าเกิดจากเหตุการณ์อันใด หมูหน้าเฮารู้สึกว่า แล่นแค้น บ่สมบูรณ์ แต่เขานี่ หลังๆมาก็สมบูรณ์ น้ำลายกาลง เกิดเหตุการณ์ผิดปกติพี่น้อง <laughs> สงสัยสายพานเนาะพี่น้อง เกิดจากระบบสายพานแท้แน่นอนฟังเสียงแล้ว เรียบร้อยแอนแซนแล้วพี่น้องสองวิ่งฟากถนน บางหันมีหนูกำพร้าแล่นขามมาเข้าข้างถนนพี่น้องลัดบ่ท่าน โอ้ยกำลังสิเหินขึ้น หัวคันหน้า ดะเดิงด่างดะเดิงด่าง กำลังจะข้ามฟากถนนพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว ข้ามถนนมาแล้ว โอ้ยจะมันขึ้นง่ายลงง่าย เนาะ
เกี่ยวอยู่ไสเจ้านาย
ก็กันอีกแล้ว นายช่างพนมพี่น้อง นายช่างใหญ่ ของตำบลคนถาวรพี่น้อง
โดนดอกว่าจะต้องเดียวกับไม่ได้
อาทิตย์นี้เรียบร้อยเบิดเลย เอาไปลงสาย ของตะพ้นบ่อ๋อ เอาพี่น้องเลงเอา รถหลายผู้หลายคัน อันนี้ก็ส่งน้ำมันเสียพนม ช่างใหญ่ ลงข้ามฟากถนนแล้วพี่น้อง โอ้ตาลาย ตาลายตกไกลไปนาแล้วพี่น้องพุ่นลงกลางทงแล้วบ้านเนี่ย ลงไปกลางทงแล้วลุยไปกลางทงแล้วพี่น้อง เหตุผลที่ลงไปพุ่นก็เก็บพุ่นขึ้นมาพี่น้อง ทางขึ้นทางลงอยู่ทางพี่ จำเป็นต้องไปเก็บพุ่นมาพี่น้อง อ้าวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคลิปนี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ให้สุขีสุขขัง มีตังค์ใช้กันเยอะๆ ทุกถ้วนหน้าเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม